Love Thailand Road Trip ขับเคลื่อนภารกิจรักประเทศไทย ปลุกพลังคนรุ่นใหม่ สร้างคริสตจักรที่เข้มแข็งไปด้วยกัน ขอเชิญศิษยาภิบาล ศิษยาภิบาลอนุชน ผู้นำอนุชน คริสเตียนที่มีภาระใจในการสร้างคนรุ่นถัดไปสำหรับทุกคริสตจักรกับการเรียนรู้ How to สร้างอนุชนให้เป็นผู้นำในวันนี้ และเสริมทัพทำให้คริสตจักรเข้มแข็ง เรียนรู้จากประสบการณ์จริง เข้มข้น เจาะลึก จากทีมงานคริสตจักร Heart of God ประเทศสิงคโปร์ ฟรี ค่าลงทะเบียนและอาหาร 2 มื้อ พบกันในค่ำคืนแห่งการฟื้นฟู ในวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2025 เวลา 18:30 น. ถึง 21 น.ณ พระนิเวศน์เรือโนอาห์ ซอยนวมินทร์ 24 กรุงเทพ และสัมมนา GenerationS วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2025 เวลา 9 น.ถึง 15 น.ณ คริสตจักรสานสัมพันธ์กรุงเทพ ซอยรามอินทรา 51 ข้อแนะนำสำหรับการเดินทางไปยังสัมมนา GenerationS ณ คริสตจักรสานสัมพันธ์กรุงเทพ สามารถเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะ หรือรถไฟฟ้า เพื่อความสะดวกในการเดินทาง และเอื้อต่อปริมาณที่จอดรถ ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @LoveThailand หรือโทร 0613389900 หรือ 0646931603 และอย่าพลาดโอกาสดีๆ ที่จะทำให้คริสตจักรของเราเข้มแข็งและยั่งยืน